เป็นนักโทษผู้ยิ่งใหญ่นักโทษเทวดาตัวจริงเสียงจริง
ทีนี้ท่านมีเครือข่ายอย่างนั้นก็คนเสื้อแดงว่าคนอย่างท่านนายกทักษิณเนี่ย เขาเรียกเหมือนกับปลาวาฬอะเวลาขึ้นจากน้ำอะมันก็บ้วนแล้วมันใหญ่
แค่คุณทักษิณกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดไปเคารพอัฐิบรรพบุรุษสองวันที่ผ่านมาไปดูโครงการต่างๆที่ท่านเคยพยายามจะทำเอาไว้ตอนเป็นนายกอาจารย์ตีความไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
คือคืออย่างนี้ไปได้แต่เร็วไป เพราะขณะที่พักโทษอยู่เนี่ยมันเหมือนกับโอ้โห ครูมณิษฐ์
ครับ
เป็นนักโทษผู้ยิ่งใหญ่นักโทษเทวดาตัวจริงเสียงจริงเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมพักโทษอยู่เนี่ยอยู่บ้านผมเนี่ย ผมไม่เอาไปให้ใครเห็นหน้า
เลยมองว่ามันมีสัญญาณไฟเขียวอะไรบางอย่าง
ใช่อันนี้ไฟ
ให้ปรากฏตัวตอนนี้ได้
ถูกต้องเพราะถ้าสมมุติคุณทักษิณไม่ได้สัญญาณไฟเขียวไม่กล้าออกมาอย่างนี้ถ้าออกมานี้อาจจะกล้าการเกิดความหมั่นไส้ขึ้นมาอาจจะเดือดร้อนอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไฟเขียวไฟเขียวใหญ่เลย
อ่ะครูมานิตตีความคุณทักษิณยังไงครับ
ผมผมผมมองว่า <clears throat> ผมเคารพในการในความคิดของอาจารย์พรชัยนะครับ แต่ผมมองว่า
พอคำแรกเคารพหลังจากนั้นจะไม่เคารพแล้วฮะ
คือผมมองว่าอาจารย์พรชัย มองลึกเกินไป คือคนที่จากบ้านเกิดตัวเองไปเนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดปีเนี่ย นะครับเมื่อมีโอกาสเนี่ย ผมคิดว่าเหมือนกับผมเนี่ยท่านอาจารย์ขนาดว่าอาทิตย์เดียวเราผมมาอยู่กรุงเทพผมก็คิดถึงบ้านที่สุรินทร์แล้ว นะครับแล้วคราวหนึ่งที่พี่สาวท่านเนี่ยเสียเนี่ยท่านก็อยู่เมืองนอกไม่สามารถจะมาได้ในวันนั้น นะครับเอาประเด็นนี้ แล้ววันนี้ เพื่อนเพราะท่านก็เรียนอยู่ที่นั่นจบมงฟอร์ตนะครับเพื่อนเขาเตรียมรองรับผมคิดว่า
ครับ
เออมาตุภูมิตัวเองอ่ะเมื่อมีโอกาส ก็ต้องไป อย่างน้อยๆก็ไปแล้วก็อยากจริงๆแล้วก็อยากไปเยี่ยมไปเคารพ สุสานของบรรพบุรุษมากกว่าแต่แน่นอนที่สุดเพราะเชียงใหม่เป็นบ้านเกิดและตอนที่ท่านเป็นนายกเนี่ยท่านก็มีหวังว่าให้เชียงใหม่นี่เป็นยุทธศาสตร์ จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยจนมาถึงวันนี้ที่จะไปทำสนามบิน แห่งที่สองขึ้นมาครับลานนา
ล้านนา
ไม่ว่าจะเรื่องพืชสวนโลกเรื่องซางควาลีเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยท่านก็สร้างมาด้วยมือท่านทั้งหมด ฉะนั้นผมคิดว่าเมื่อเมื่อเมื่อได้โอกาสแล้วท่านก็ถือว่าท่านก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะช่วงนี้ท่านอยู่ระหว่างการพักโทษ นะครับพอท่านออกจากโรงพยาบาลตำรวจท่านก็ไปอยู่บ้านแล้วผมก็คิดว่า วันนี้อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะนะครับแต่ว่า ผมคงเคารพในในในความคิดของอาจารย์ว่าน่าจะให้ช้ากว่านี้ แต่หัวใจที่รุ่มร้อนอยากกลับไปบ้านอาจารย์
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน
ครูมานิตคือจริงๆอ่ะก็เข้าใจในมุมคิดถึงบ้านนะ
นะครับ ครับ
แต่ไป ไปเงียบกว่านี้ก็ได้ คนที่จัดวางโปรแกรมทั้งหมดเนี่ย เช่นตลาดวโรรส
ครับ
เช่นดอยสุเทพ
ครับ
เช่นคลองแม่ข่าเช่นสถานที่จัดงานพืชสวนโลกเนี่ย มันก็เป็นสถานที่ที่ต้องปรากฏตัวต่อสาธารณะมันจะมีภาพที่ผู้คนมาห้อมล้อมมาต้อนรับมันก็เป็นการสื่อนัยยะในทางการเมืองอย่างหนึ่ง
ถ้าจะคิดมุมที่คุณวราวิทย์คิดก็ได้ฮะแต่ว่าคนอย่างท่านนายกทักษิณเนี่ย เขาเรียกเหมือนกับปลาวาฬอะเวลาขึ้นจากน้ำอะมันก็บ้วนแล้วมันใหญ่ ทีนี้ท่านมีเครือข่ายอย่างนั้นก็คนเสื้อแดงแล้วก็สื่อก็ทำข่าวตลอดว่าท่านจะไปเยี่ยมนู่นจะไปที่นี่ไปที่นั่นคนมันก็ไปรอ แล้วความที่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ทำงานการเมืองแล้วก็มีความผูกพันกับชาวบ้านจำนวนมากนี่ท่านปฏิเสธไม่ได้เหมือนผมพรุ่งนี้กลับไปบ้านเนี่ยนี่เพื่อนเป็นนายกอบตเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะมากันเต็มนี่แค่ระดับผู้แทนนะ เพื่อที่จะมาสอบถามไอ้นี่ความคิดถึงมาไปนั่งอยู่ร้านหนังสือพิมพ์คุณยายอะไรในตลาดวโรรสอะนะครับเพราะว่าความที่มีความผูกพันเพราะมันเป็นจังหวัดบ้านเกิดครับถ้าเป็นสุรินทร์เนี่ยสงสัยได้ ถ้าเป็นยโสธรเป็นศรีสะเกษเนี่ยแบบนี้สงสัยได้แต่นี่บ้านเกิดเมืองนอนเรียนที่นั่นอยู่ที่นั่นเกิดที่นั่นญาติอยู่ที่นั่น ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับในส่วนหนึ่งแต่ ถ้ามามองในมุมการเมืองก็ก็ยอมรับว่ามันอาจจะหนีไม่พ้นเพราะท่านก็เคยเป็นหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีความผูกพันกันนะครับแล้วก็คนที่ต่างจังหวัดแม้กระทั่งว่าผมดูในภาพบางคนในจากภาคอีสานเนี่ยก็ยังไป
ครับ ก็วิเคราะห์ได้ ครับ
เพราะเขาไม่มีโอกาสจะได้เจอท่านนายกทักษิณนะครับถ้าไม่ไปในช่วงนี้ นะครับเขาก็ถือโอกาสด้วยความคิดถึงด้วย ด้วยความอะไรด้วยความที่ห่างกันมานานนะครับก็ไปหา